เซฟแมนเซฟแมนเข้าสนามครับ
อ่ามุมแดงมุมแดงเปิดตัวแล้วขอเท่ๆทีมนี้ขอเท่ๆ
มาเปิดตัวทีมแรก
ขอท่าเท่ๆแล้วเปิดตัวทีมเท่ๆหน่อย
เอามา
วัยรุ่นนอกระบ
เออ
บ
เอาละงานนี้ไม่ต้องมีกรรมการนะครับผมมีแค่เซฟแมนพอ
เซฟแมนเซฟแมนออกนอกสนามครับผม ทีมน้ำมันพานกระต่าย
ทีมพานกระต่ายครับผม ขอเสียงหน่อย
ขอเสียงทีมพานกระต่ายหน่อยครับ
เอาว่ามาเดือดคู่นี้
โอ้ย พานกระต่ายนี่มากันหลายคู่แล้วนะ
หลายคู่
นักมวยบ้านเขาเยอะแน่เลย
นักเลงทั้งนั้น
เหตุการณ์ในวันนี้จะเป็นอะไรที่ชุลมุนมาก ขอให้ทุกท่านโปรดอย่าตกใจนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้น
อันนี้เราจำลองเหตุการณ์นะฮะแต่ชกกันจริงๆนะครับผม
ยืนอีกแล้วเหรอ
ช่างภาพไปไหนช่างภาพ
ครับ คอยคอย save ผมด้วยนะ
มีเราจะใส่เสื้อกันทุกคนเลยใช่ไหม
จำหน้าเพื่อนได้ฮะ
จะมีฝั่งไหนถอดเสื้อไหม
ไอ้ถอดเสื้อให้ถอดเสื้อเร็ว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าฝั่งแดงเป็นฝ่ายถอดเสื้อ
เอา
โอ้ยสาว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 ตบมือหน่อย
โอ้โห
สาวๆกรี๊ดกันใหญ่เลยอะไรวะ
เดี๋ยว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 คนจีนนี่แม่คู่เมื่อกี้นี่หว่า
ไอ้ไอ้คู่เอ๊ะมาดูแม่มันด้วย
เอา
มา
นี่ไม่ใช่การตีกันนะฮะต้องบอกไว้ก่อนนะครับ
มามามาเดี๋ยวนี่ไอ้นี่ก่อนนี่ก่อน
อย่าเพิ่งแจกดิ้งนะครับอย่าเพิ่งแจกดิ้งงานต่อยมวย
อ่าขอเซฟแมนรบกวนนั่งย่อนะครับขออภัยจริง
มามาสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mister Fight on Tour กำแพงเพชรครับผมขอบคุณสถานที่ลานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยริมสีครับผม ซ้ายมือครับชื่ออะไร
เดี๋ยว
ก๊อฟ ก๊อฟ
เดี๋ยว
เบียร์ เบฟมาไหน
เฮ้ยเสียงดังๆหน่อยดิข่มเขาหน่อย
มาไหนนะ เด็กพายกระต่าย ขวามือชื่ออะไรครับ ตูน กาโอเค กัดครับกัดกัด ปุ๊ก ทีมไหนมาไหนมาไหน เด็กขอนหวาน
เอางี้นะครับผมมีอะไรจะบอกคุณวินมิสเตอร์ไฟครับคุณวินมิสเตอร์ไฟครับผม
อ้าว ไหนมีเด็กขอนหวานมาดูบ้างเด็กขอนหวานอ่ะ เอาเด็กขอนหวานมาเร็ว
โอเคมาคู่เดิม
นิดหน่อยนิดหน่อยนี้นะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
แม่คนเดิมนี่หว่า
ถ้าเขา สมมติเขาน็อกขึ้นมาเนี่ยจะออกกันยังไงวะเนี่ย เด็กผู้หญิงด้วย
คุณสุวิทย์ครับ
เซฟแมนเตรียมลากออกด้วยนะครับ
คุณสุวิทย์ครับ
โอเคครับผม อ่าคุณกรรมการนะครับเอ้ย คนจัดการครับผม
เดินกติกากติกา
ต่อยกันได้รุมกันได้นะ แต่ไม่เราเราไม่ล็อกแต่เฮ้ยล็อกให้ต่อยกันอย่างนี้ไม่เอาถ้าเกิดว่าไอ้คนร่วงไปแล้วเราจะเป็นคนได้ระวังหลังหัวนิดนึง
ล้ม
เล็บหลังหัวเพื่อนด้วยนะฮะ
ใครไม่ไหวเดี๋ยวทีมงานจะลากออกไปทีละคนนะ
อ่าแล้วถ้าล้ม
ถ้าลุกถ้าเขาจะลุกไหวก็ให้ลุกมาโอเค
อ่า มันจะตับเพื่อนกันก็วันนี้แหละ
ล้ม
มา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 
มาดูใจ
ล้มแล้วต้องรีบลุกนะล้มแล้วต้องรีบลุก
มามา
คุณสุวิทย์
ไม่ลุกเพื่อนมึงทิ้งแน่วันเนี้ย
จะแจ้งเรื่องหนึ่งคู่นี้
ไม่ลุกลากออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สามนาทีนะ
เฮ้ยมีเลือกตัวด้วยไอ้ฝั่งนู้นนะ เฮ้ย เอาวะ
พี่โอพี่โอ
เซฟแมนพร้อมนะเซฟแมน
สามนาทีนะผม
เซฟตรงนี้หน่อยพี่
เอาเซฟแมนนะเซฟแมนพร้อมกูจะออกข้างนอก
หนึ่ง หนึ่งยก
ไหนขอเสียงหน่อยดูคุณได้ไหม
ขอเสียงหน่อย เฮ้ยเสียงไม่ดังเหมือนไม่มีนะขอเสียงหน่อย
พร้อมแล้ว
ยก เอาเว้ย
เอาละครับดูดีๆแล้วจะต่อยหน้าเพื่อนเอง
เฮ้ยนัวนัวเฮ้ยเออเออเออ
ขอเสียงหน่อย เฮ้ย
ไปช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนอ้าว เฮ้ย เร็วเออเร็ว เออเฮ้ยเฮ้ยช่วยเพื่อน
สี่สี่ โอ้ยโอ้ย
เออเออเออ
พี่วันโดนพี่วันโดนโอ้ย
เฮ้ยไอ เอามามึงรักกูเลยนะเอาเพื่อนมาช่วยเฮ้ยเพื่อนโดนลม
เฮ้ยเพื่อนโดนล้ม
เพื่อนโดนลม ไปแล้วเพื่อนโดนลมแล้วเพื่อนโดนลมเพื่อนโดนลมไอ้เพื่อนเนี่ยเร็วเออเออเออ
เข้าไปเข้าไปอ่า ไหวไหมถ้าไหวเข้าไป
พี่อ้วนโดนลุมพี่อ้วนโดนลุม
เพื่อนเอ้ย
ตัวแท็ก ตัวแท็ก
ไอ้ตัวน้อยแครี่ดีกว่าสัตว์ไอ้ต่อยเฮ้ยไอ้ต่อยต่อยไอ้เสื้อเหลืองต่อยไอ้เสื้อเหลืองต่อย เสื้อเหลืองต่อยได้ทุกวันเลย
อ่า
ได้ทุกวันเลยเสื้อเหลืองอ่ะเร็ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองต่อสี่เฮ้ย
สี่สอง
เอาเยอะสี่
เตะเช็คสมาชิกเตะสมาชิก
เร็ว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  เออลองหลังหัวเพื่อนเลย เออ ช่วยเพื่อนเลยช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนแล้วเพื่อนมึงโดนลุมแล้วเร็ว เร็ว
เอาอย่าเพิ่งชินอย่าเพิ่งช้าเวลายังไม่หมด
เร็ว เฮ้ยเอาแล้วโดนแล้วอะไรยังไม่หมด
เฮ้ยเขาดิเวลายังเหลืออยู่เฮ้ยเร็ว
เอา เร็วเร็วเฮ้ยเขาหมดแล้วเขาเหลือสามคนเร็วเออเออ เออไปแล้วลงลงคนเดียวลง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 เออลงลง
ไอ้เพื่อนช่วย หนึ่งสามหนึ่งให้เพื่อนมาช่วย
เออ ไปลงโดนไปลง
สองหนึ่งสองหนึ่งเฮ้ยเพื่อนโดนล้ม
เออ เออ เฮ้ยลง สองนาทีสองนาที
สองหนึ่งเอาคุณไม่ลง
เอา เออ
ให้เพื่อนช่วย
เร็ว
อ่าอ่าจัดการกันดี
เออ
เออเออ
เร็วเร็ว ไอ้เพื่อนเพื่อนมึงตัดมึงทิ้งแน่วันนี้ มึงไม่ช่วยอ่ะ
เอาอาปากกันเป็นปลาหมอสีเลย
เร็ว เอา เอา
ตรงนี้ตรงนี้
พี่อ้วนครับพี่โดน เออเฮ้ยไม่ลงไม่ลงไม่ลงเร็วเร็ว
ต่อยต่อย
สามสิบวิสุดท้าย เออโอ้ย ไอ้ยาตัวน้อยแต่ต่อยหนักอยู่ ตอดไปเรื่อยเลยอ่ะ ตอดไปเรื่อยเลย
เอากูเข้าแล้วออกอ่ะ
อ้าว ตายเอ้ยอ้าว โอ้
สิบ
ไอ้ยา
เก้า
แปด
แปด
เจ็ด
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 หก
หก
ห้า
ห้า สี่
สาม
สาม สอง
หนึ่
หนึ่
ง
ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถือว่านอกระบบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ว่าพี่ว่าหายไปสอง
เดี๋ยว
ไหวไหม
เดี๋ยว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 ไอ้นี่ไอ้นี่หน่อย
ล้มหลายรอบเลย
ไอ้นี่แครี่นะ
เอาไปเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
แม่งเขาต่อยกันอยู่ไปตัดแล้วก็วิ่งหนีต่อยแล้ววิ่งหนี ต่อยเอาไปเรื่อยวิ่งไปเรื่อยเลย เฮ้ยต่อยหนักเนี่ยเขาเผลอต่อยเขาเผลอพวกไปต่อย ไม่รู้ว่าแต่แต่ล้มช้างได้
ขอโทษขอโพยกันนะครับผมอ่าจบเกมแล้ว
ลูก
มารับเหรียญมารับเหรียญอย่าเพิ่งไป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 มานี่ก่อนมานี่ก่อน
รับเหรียญก่อนรับเหรียญก่อน
รับรางวัลก่อน
ฮะ ประวัติประวัติขึ้น จริงเนี่ยมีมีมีพยาบาลมาด้วยครับผมอ่ะรับเหรียญแทนเพื่อนหน่อยนะ รับเหรียญแทนเพื่อนหน่อยโอเค
เอาล่ะเราจะมีอีกนะครับสามสามสองสองก็ยังดี
เฮ้ย สามสามเองเฮ้ยเดโชว่าไง
พยาบาลด้วยหน่อยครับพยาบาลด้วยหน่อยครับเห็นบอกว่าเบาหวานขึ้นครับ หายแล้ว
เดินหมูบวกก่อนตั้งนานสักพักหลังๆเพื่อนไม่ช่วยเลย พี่จะ เดี๋ยว เราก็นอนนานเกิน นอนนานเกินแล้ว เพื่อนจะตัด